เมืองโบราณเป็นคำที่ใช้เรียกดินแดนที่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเคยมีผู้อยู่อาศัย รวมทั้งเต็มไปด้วยร่องรอยของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำการค้า การเมือง การปกครอง ศิลปะวัฒนธรรม และหลักฐานต่างๆที่มีคุณค่าต่อการศึกษาสำหรับคนรุ่นหลัง เมืองโบราณหลายแห่งบนโลกได้รับความสนใจและถูกกล่าวถึงอยู่เป็นประจำ ขณะที่เมืองโบราณสำคัญบางแห่งกลับอยู่ในจุดที่ถูกลืมเลือน ซึ่งคลิปนี้ Abdulthaitube ได้รวบรวม ห้า เมืองโบราณที่ถูกลืม ที่ครั้งหนึ่งเคยเจริญรุ่งเรือง ก่อนจะอ่อนแอและล่มสลายไปอย่างเงียบๆ โดยไม่ค่อยถูกพูดถึง แต่ทว่าเมืองโบราณเหล่านี้ก็มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์เช่นกัน ไปติดตามกันครับ หนึ่ง Choquequirao ประเทศเปรู หากพูดถึงเมืองโบราณของประเทศเปรู หลายคนคงนึกถึงเมืองมาชูปิกชูอันโด่งดัง ที่เป็นซากปรักหักพังของความเจริญในอดีตของอาณาจักรอินคา แต่ทว่าในบริเวณที่มีที่ตั้งใกล้เคียงกันบริเวณเทือกเขาแอนดิส ก็มีเมืองโบราณของอาณาจักรอินคาอีกแห่งตั้งอยู่ แต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก ซึ่งก็คือ Choquequirao Choquequirao เป็นซากเมืองโบราณขนาด ห้าพันสองร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาแอนดิสที่ระดับความสูง สามพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล บางครั้งผู้คนก็เรียกเมืองนี้ว่าเป็นน้องสาวของมาชูปิกชู หรือมาชูปิกชูอีกแห่ง แต่นั่นอาจไม่ยุติธรรมนักสำหรับ Choquequirao เมืองโบราณที่มีเสน่ห์เป็นของตัวเอง และเป็นเมืองที่มีความสำคัญต่อชาวอินคาที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ สองพัน คน นักประวัติศาสตร์คาดว่าในช่วงรุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรอินคา คือช่วงเดียวกันกับที่เมือง Choquequirao ถูกสร้างขึ้น ซึ่งก็คือปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนเหตุผลในการก่อสร้างยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่นัก แต่จากหลักฐานที่ได้จากการขุดค้นพบคาดว่าเมืองนี้มีความสำคัญทางศาสนา เป็นจุดเชื่อมระหว่างมาชูปิกชูกับพื้นที่ยุทธศาสตร์อื่นๆของอาณาจักรอินคา การจะเดินทางไปเมือง Choquequirao จำเป็นต้องเดินทางด้วยการเดินเท้าผ่านภูมิประเทศอันขรุขระ เต็มไปด้วยอุปสรรคที่ท้าทาย ทั้งความหนาวเย็น แม่น้ำที่ไหลเชี่ยว หิมะบนที่สูง รวมทั้งต้องใช้เวลาเดินเท้าอย่างน้อย สี่ถึงห้า วัน หรือไม่ก็ เจ็ดถึงเก้า วัน แล้วแต่เส้นทางที่เลือกเดิน มีนักประวัติศาสตร์ตั้งสมมติฐานไว้ว่า ความยากลำบากในการเดินทางไปยังเมืองโบราณอันห่างไกลนี้ เป็นหนึ่งอุปสรรคที่ช่วยปกป้องเมือง ช่วยขัดขวางการบุกรุกของนักล่าอาณานิคมจากยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก โดยคาดว่าสถานที่แห่งนี้อาจเป็นป้อมปราการแห่งสุดท้ายของอาณาจักรอินคา อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดอาณาจักรอินคาก็ถึงคราวล่มสลาย ถูกสเปนพิชิตได้ และก็ทำให้เมือง Choquequirao กลายเป็นเมืองร้าง สอง Great Zimbabwe มีซากปรักหักพังของโบราณสถานมากมายกระจายตัวอยู่ทั่วภูมิภาคแอฟริกาตั้งแต่ทะเลทรายคาลาฮารีไปจนถึงประเทศโมซัมบิก แต่หากพูดถึงซากเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมักถูกมองข้ามไป ก็คงต้องยกให้ Great Zimbabwe ที่มีความหมายว่าบ้านหินอันยิ่งใหญ่ เป็นเมืองโบราณที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งของแอฟริกา Great Zimbabwe เป็นเมืองโบราณที่เชื่อว่าสร้างขึ้นโดยชาวโชนาผู้เป็นบรรพบุรุษของคนส่วนใหญ่ในประเทศซิมบับเว รวมถึงในแอฟริกาใต้บางส่วน จากหลักฐานต่างๆช่วยให้ระบุได้ว่าสถานที่แห่งนี้คือเมืองหลวงของอารยธรรมซิมบับเวในอดีต ที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งจุดสองสอง ตารางกิโลเมตร สามารถรองรับผู้คนได้มากถึง สองหมื่น คน Great Zimbabwe เป็นเมืองโบราณเก่าแก่ที่มีความซับซ้อนทางการค้า มีการขุดค้นพบสินค้าของอาหรับ จีน และอินเดีย ที่สื่อถึงการเป็นศูนย์กลางการค้าขายกับโลกภายนอกที่สำคัญแห่งหนึ่งของแอฟริกาใต้ จนกระทั่งกลางศตวรรษที่ สิบห้า อาณาจักรเริ่มอ่อนแอลง โดยปัญหาการขาดแคลนทรัพยากร ก่อนจะลงเอยด้วยการตกเป็นอาณานิคมของยุโรป โครงสร้างของ Great Zimbabwe โดยเฉพาะกำแพงและหอคอยอันสูงตระหง่าน ทำจากหินเพียงอย่างเดียวนำมาเรียงซ้อนกัน แต่ยังคงยืนหยัดตั้งตระหง่านอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ของโครงสร้างทางวิศวกรรมศาสตร์ แต่นักโบราณคดีหลายคนปฏิเสธความจริงที่ว่าชาวแอฟริกันเป็นคนสร้างมันขึ้นมา โดยโต้แย้งว่าน่าจะเป็นชาวบาบิโลนหรือชาวอาหรับเป็นผู้สร้าง Great Zimbabwe นี้ขึ้นมามากกว่า เพราะมีความเชื่อตามตำนานที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ไบเบิล ความอคติทางเชื้อชาติในสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า กลายเป็นหนึ่งในปัญหาที่ปิดกั้นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประเทศซิมบับเวได้รับเอกราชจากอังกฤษ ชาวซิมบับเวจึงได้ยืนยันว่าชาวแอฟริกันเป็นผู้สร้าง Great Zimbabwe และเป็นเช่นนั้นมาแล้วกว่าพันปี ถือเป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาวแอฟริกาที่เกือบถูกลบเลือนไปให้คืนกลับมา ปัจจุบัน Great Zimbabwe เป็นหนึ่งในมรดกโลก อีกทั้งงานวิจัยทางประวัติศาสตร์และงานโบราณคดียุคใหม่สนับสนุนแนวคิดที่ว่าชาวนาโช ผู้ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้เป็นเจ้าของ และผู้สร้างอารยธรรมซิมบับเวที่ยิ่งใหญ่นี้ขึ้นมา สาม Hattusa ประเทศตุรกี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก มีนักสำรวจขุดค้นพบแผ่นสลักดินเหนียวที่จารึกด้วยอักษรรูปลิ่ม หรือตัวอักษรคูนิฟอร์มที่โบราณสถานแห่งหนึ่งในตุรกี ซึ่งก็คือ Hattusa เมืองหลวงของอาณาจักรฮิสไทต์ในช่วง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล ก่อนที่เมืองแห่งนี้จะเสื่อมโทรมและล่มสลายไปในช่วงปลายยุคสำริด เนื่องจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ การขาดแคลนอาหารและการถูกรุกรานจากชนเผ่าลึกลับ ที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่เรียกกันว่าชาวทะเลหรือ Sea People Hattusa เป็นเมืองศูนย์กลางอันยิ่งใหญ่ของดินแดนอานาโตเลียมานานหลายศตวรรษ มีความโดดเด่นด้านการวางผังเมือง มีกำแพงหินความยาว หก กิโลเมตร ที่สร้างขึ้นเพื่อปิดล้อมเมือง ภายในประกอบไปด้วยวัดที่ประทับของราชวงศ์และบริวาร ป้อมปราการและวิหารหินหลายแห่ง สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่เทพเจ้า สำหรับที่พักอาศัยของชาวฮิตไทต์สร้างขึ้นจากไม้และอิฐโคลน จึงสูญสลายไปตามกาลเวลา เหลือไว้เพียงซากเมืองโบราณ Hattusa ที่เคยรุ่งเรืองในอดีต ถึงแม้ว่าเมืองโบราณ Hattusa จะมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์รวมทั้งชาวฮิตไทต์ก็เป็นกลุ่มคนที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมีบทบาทสำคัญในดินแดนอานาโตเลีย แต่ทว่า Hattusa กลับเป็นเมืองโบราณที่ไม่เคยถูกกล่าวถึงเหมือนกับเมืองโบราณแห่งอื่นในภูมิภาคเดียวกัน เช่นอียิปต์ที่เป็นคู่ขัดแย้งสำคัญของอาณาจักรฮิตไทต์ ทั้งสองฝ่ายทำศึกสงครามที่กินเวลานานหลายปี จนต้องเจรจาขอยุติการสู้รบ และเกิดเป็นสนธิสัญญาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อย่างสนธิสัญญาคาเดชนั่นเอง สี่ เวียงกุมกาม ประเทศไทย เมื่อประมาณกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อน ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก หรือพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ในสมัยพญามังราย พระองค์ได้เริ่มก่อสร้างเมืองเวียงกุมกามขึ้นมา ที่ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา แต่ปัญหาคือในบริเวณนี้ถูกน้ำท่วมขังหนักทุกปี เนื่องจากมีสภาพภูมิประเทศเป็นแอ่ง ต่อมาไม่นานก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนทิศทางของกระแสแม่น้ำปิง จนทำให้เวียงกุมกามจมอยู่ใต้ตะกอนดินทราย ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พม่าปกครองล้านนาในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง สองพันสามร้อยสิบเจ็ด แต่ทว่ากลับไม่พบบันทึกหรือหลักฐานใดๆของเวียงกุมกามปรากฏอยู่เลยในเอกสารประวัติศาสตร์ ทำให้ประวัติศาสตร์ของเวียงกุมกามเลือนหายไปกว่า สองร้อย ปี เศษซากปรักหักพังของเวียงกุมกามจมอยู่ใต้ตะกอนดินทรายที่หนาถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร ก่อนจะถูกค้นพบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านั้นเวียงกุมกามเป็นเพียงชื่อเมืองเมืองหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับดินแดนล้านนาตามที่ปรากฏอยู่ในเอกสารประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่มีใครทราบตำแหน่งที่ชัดเจน ต่อมาเมื่อขุดค้นซากเมืองโบราณขึ้นมาศึกษาทำให้พบว่ามีวัดหลายแห่งจมอยู่ใต้ดิน และที่น่าสนใจคือพบเครื่องถ้วยจีนและวัฒนธรรมจีนอยู่ในเวียงกุมกามอย่างชัดเจน เช่นรูปปั้นนูนต่ำลายมังกร จานลายหงส์แบบจีน เครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์หมิง ซึ่งสิ่งของเหล่านี้สามารถเข้ามาสู่เมืองล้านนาโดยการพระราชทานจากจักรพรรดิจีนเท่านั้น ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างล้านนากับจีนในยุคสมัยนั้นที่ไม่เคยปรากฏในเอกสารพื้นเมืองล้านนาฉบับใดมาก่อน หลักฐานที่ถูกเปิดเผยหลังจากการขุดพบล้วนแล้วแต่เป็นยุคทองของล้านนาที่ถูกเก็บรักษาไว้ใต้ตะกอนดินที่ทำให้นักประวัติศาสตร์เข้าใจว่าถึงแม้ว่าเมืองหลวงแห่งใหม่จะถูกสร้างขึ้นแทนเวียงกุมกามในสิบปีต่อมา เวียงกุมกามก็ไม่ใช่เมืองร้าง แต่ยังมีการอาศัยอยู่ของผู้คนสังเกตได้จากศิลปะปูนปั้นที่พบภายในเมืองโบราณแห่งนี้ ห้า Timbuktu ประเทศมาลี อารยธรรมโบราณของโลกยุคกลางมักปกครองอาณาจักรด้วยระบบจักรวรรดิ เช่นเดียวกับอาณาจักรมาลีแห่งแอฟริกาตะวันตก ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าของที่ดินจำนวนมหาศาล ครอบครองทรัพยากรหายากจำนวนมาก อย่างเกลือ งาช้าง และทองคำ จนเกิดเป็นศูนย์กลางการขายที่สำคัญ อีกทั้งยังสามารถยึดครองเมืองสำคัญแห่งหนึ่งของแอฟริกา ที่เป็นทั้งศูนย์กลางทางศาสนาและการศึกษาในแขนงต่างๆ เช่นกฎหมาย วิทยาศาสตร์ และการแพทย์ ซึ่งเมืองนั้นก็คือ Timbuktu ที่เคยรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองครั้งใหญ่ รวมถึงโลกมีเส้นทางการค้าใหม่ๆที่สำคัญกว่าเกิดขึ้น ทำให้เมือง Timbuktu รวมถึงจักรวรรดิมาลีถูกลดบทบาทลงอย่างต่อเนื่อง และล่มสลายในที่สุด เมื่อตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในยุคล่าดินแดน Timbuktu เป็นเมืองที่สร้างขึ้นบนเนินทรายไม่ไกลจากแม่น้ำไนเจอร์และทะเลทรายซาฮารา ทำให้เมืองนี้มีเส้นทางการค้าขายที่เข้าถึงง่าย ในช่วงยุคทองของ Timbuktu มีนักวิชาการและพ่อค้าจำนวนมากจากทั่วโลก ทั้งใกล้และไกลเดินทางมาที่นี่ ในสมัยนั้นเมือง Timbuktu เริ่มก่อตั้งมหาวิทยาลัยในเวลาไล่เลี่ยกันกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ชื่อว่ามหาวิทยาลัยซองกอเร นอกจากนี้ยังมีทั้งโรงเรียน ห้องสมุด และมัสยิดอีกหลายแห่ง โดยพระราชาที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยด้วยทรัพย์สินมากมายที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์นามว่ากษัตริย์แมนซามูซา ผู้ที่นักเศรษฐศาสตร์ในยุคนี้ประเมินว่าเป็นจักรพรรดิแห่งแอฟริกาตะวันตกที่มีมูลค่าความมั่งคั่งเทียบเท่ากับเกือบ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน ปัจจุบันเมืองโบราณ Timbuktu ได้รับความเสียหายอย่างหนักเนื่องจากการสู้รบระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มกบฏ ห้องสมุดและคัมภีร์ถูกเผาทำลาย เศษซากความเจริญรุ่งเรืองที่สำคัญในอดีตถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นสมรภูมิรบ อีกทั้งยังถูกเลือกให้เป็นมรดกโลกที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอันตรายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากปัญหาสงครามในประเทศ